เข้ามาถึงห้องนี้นะฮะจะเห็นเหล่าเทพเทวาเต็มไปหมด แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือเนี่ยฮะ เศียรของพระพรหมที่ใหญ่โตมาก ถามว่าเอ๊ะเอามาจากปราสาทไหนคำตอบก็คือเป็นของปลอม <laughs> ทำไมปลอมก็ถูกใช้ในงานที่ยิ่งใหญ่อันหนึ่งก็คืองาน เอ็กซ์โป ที่แสดงงานของประเทศอาณานิคมต่างๆใต้ฝรั่งเศส ซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสก็ประกาศเสรีนุภาพโดยการ จัดงาน เอ็กซ์โป และหนึ่งในนั้นนะฮะก็เป็น pavilion ของเขมรซึ่งเป็นรูปนครวัดจำลองใหญ่โตมากนะฮะเราเข้าไปได้ จักรวรรดิฝรั่งเศสยิ่งใหญ่จริงๆนะแล้วก็มาเจอสิ่งของต่างๆจำนวนมากซึ่งบางอันเนี่ยก็ไม่สามารถจะหาได้จากในประเทศต้นทางได้อีกแล้วนะฮะค่อนข้างเศร้าเหมือนกันนะฮะกับประเทศ ที่เป็นอาณานิคมที่ต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนะครับ โอเคดูของปลอมแล้วเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่า ก่อนอื่นแล้วก็ขอมากราบไหว้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่กันเถอะนะฮะที่นี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่สามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่จริงๆในศาสนาฮินดู ทายซิว่าคืออะไรปิ้ง ถูกต้องแล้วครับคิดว่าคนส่วนใหญ่ของไทยถูกก็คือพระพรหมพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์นั่นเอง ถามต่อว่าองค์ไหนคือองค์ไหนตอบได้ไหม ซ้ายสุดก็คือพระพรหมส่วนใหญ่น่าจะตอบได้เพราะว่ามีสีหน้านะฮะ องค์ต่อไปล่ะองค์กลางคืออะไร ดูเป็นการทดสอบความรู้คนดูเลยนะไม่รู้ทดสอบไปทำไม องค์กลางนี่นะครับก็คือเฉลยพระศิวะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นพระศิวะ ก็เพราะเราดูได้จากหลายๆแห่งนะฮะเช่น ตรงกล้าวมวยที่เห็นนะฮะเป็น ลำไส้ขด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 อันนั้นจริงๆแล้วเป็นเส้นผมที่ขดไปนะฮะอันนี้ลักษณะเส้นผมที่กล้าวสูงเป็นทรงกระบอกเรียกว่า ชฎามงกุฎ นะฮะก็จะเป็นเอกลักษณ์อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือรูปพระจันทร์เสี้ยวที่แซมผมไว้อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งฮะพระจันทร์นี้ก็ได้มาจากการกวนเกษียรสมุทรซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าต่อไป ต่อไปก็ระหว่างคิ้วของพระศิวะก็จะมีดวงตาที่สามนะฮะดวงตาที่สามปกติจะหลับอยู่แต่ว่าที่เมื่อไหร่ถ้าลืมตาออกมาปุ๊บสิ่งที่อยู่ข้างหน้าก็จะ ถูกเผาผลาญเป็นจุณทันทีซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะตอนที่พระกามเทพเนี่ยพยายามจะยิงศรพระศิวะเพื่อให้มาหลงรักพระอุมาตอนนั้นพระศิวะก็ลืมตาออกมาก็กามเทพก็หายสลายไปนะฮะทุกวันนี้เราจะพบว่าฮะเวลาเรามีความรักเราก็จะงงๆว่าความรักมันอยู่ตรงไหนหนไหนลอยลมมาหรืออะไรอะไรเงี้ยก็เป็นผลงานของพระศิวะเนี่ยแหละครับ